ปโนปะเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคเครนทั้งสามคันดีกว่าเนาะ
ครับ
วันนี้มีเครนจอดอยู่ทั้งหมดสามคัน
ครับ
มีแต่โตโยต้าล้วนๆเลยนะครับผมก็เป็นรถที่ติดตั้งจากบริษัทของเรานะ
ครับ
ทั้งหมดทั้งสามคันเลย อ่าตัวนี้ก็คือเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้ก็เป็นใหม่ป้ายแดงนะครับที่เราผลิตนะครับผลิตไว้ให้ ลูกค้านะครับสนใจก็สามารถที่จะใช้บริการนะครับซื้อที่เราได้นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัว Toyota Revo สองจุดแปด นะครับแล้วก็ติดตั้งตัว เครนหนึ่งตันยูนิคพร้อมกระเช้านะครับตัวนี้ก็มีดัมเสริมเข้ามาด้วย
ตอนนี้เขาจดนี่มันเขาจะจดยังไงครับเนี่ยเผื่อบางคนไม่รู้จริงว่าเรื่องการจดทะเบียนลงเล่มอะไรอย่างเงี้ย
จดทะเบียนลงเล่มเนาะในเรื่องของการจดรถประเภทนี้นะครับเป็นรถเขาเรียกว่ารถดัดแปลงนะครับเราจะต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองนะครับในเรื่องของตัวอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงก็คือจะเป็นตัวเครนในตัวกระบะดั้มก็เป็นตัวที่ถูกเปลี่ยนออกจากกระบะเดิมเป็นกระบะดั้มแบบดั้มเทได้นะครับตัวนี้ก็คือวิศวกรจะต้องเขียนรับรองแล้วก็มีขนาดยางนะครับที่เราเปลี่ยนก็คือจะต้องมีการรับรองแล้วก็มีแหนบที่จะต้องมีการรับรองนะครับหรือโช้คอัพหลังที่เราทำการเปลี่ยนก็ต้องมีการรับรองนะครับ
ครับมีทุกจุดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ทุกจุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องควบคุมน้ำหนักนะครับไม่ให้เกิน สองพันสองร้อย กิโลตามกฎหมายนะครับหรือเกิน สองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลยืดหยุ่นตามตัวที่ขนส่งเขาแนะนำนายตรวจนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับการยืดหยุ่นให้นะครับแต่ละนายตรวจนะครับบางทีก็อาจจะเกินไป สี่สิบห้าสิบ กิโลพวกนี้ก็อาจจะมีความยืดหยุ่นได้นะครับเนื่องจากตัวบางทีเติมน้ำมันมาก
ครับมันไม่เกี่ยวน้ำมัน
น้ำมันก็เกี่ยวกับน้ำหนักเหมือนกันนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จดในป้ายนะครับหมวดลยสามนะครับแต่ถ้าเผื่อลูกค้านะครับต้องการที่จะเป็นป้ายรถบรรทุกเหมือนสังเกตว่ารถประเภทนี้มันสามารถจดป้ายรถบรรทุกได้นะครับแต่ป้ายรถบรรทุกนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสของเขาเรียกว่าน้ำหนักนะครับถ้าเผื่อเรื่องของน้ำหนักที่เราใส่ไปอุปกรณ์ส่วนควบที่มันเกินสามารถที่จะย้ายเข้าไปจดในป้ายหมวดรถบรรทุกได้นะครับแต่การเปลี่ยนป้ายเป็นหมวดรถบรรทุกนั้นก็ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะครับที่เป็นทสองหรือบสองนะครับใบขับขี่ซึ่งเป็นตัวรถบรรทุกโดยตรงนะครับผม
ครับอันนึงเนี่ยเขาเขาจะชอบถามว่า ไอ้ยกได้แค่ตันเดียวเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้บ้างจะไปแบกอะไรได้บ้างอันนี้หลายคนยังยังไม่รู้ด้วยซ้ำในในเพจเรา
ก็อย่างตัวสินค้าที่ยกได้เนาะอย่างตัวนี้มันมีกระเช้าด้วยนะครับมันคือมันอเนกประสงค์ทีนวันขึ้นมามีดั้มมีเครนแล้วก็มีกระเช้านะครับกระเช้าส่วนมากที่จะเอาไปติดตั้งลูกค้าต้องเอาไปซ่อมไฟแสงสว่างนะครับหรือเอาไปตัดกิ่งไม้นะครับในที่ไม่สูงมากก็คือแทนที่บันไดจะไปพาดใส่ต้นไม้แล้วตัดมันก็ค่อนข้างลำบากตัวนี้ก็คือเขาอาจจะขึ้นไปบนกระเช้าแล้วก็ตัดกิ่งไม้นะครับหรือเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับส่วนเครนที่จะยกได้เนาะเอาง่ายๆถ้าเผื่อเป็นตัวถังกระบะดั้มตัวนี้ มีน้ำหนักอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย โลนะครับเครนตัวนี้สามารถที่จะยกได้
สบาย
สบาย หรือน้ำหนักประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลหรือสองร้อยกิโลนี่ถ้าเผื่อเป็นคนที่จะยกสินค้าสองร้อยกิโลนี่คำนวณได้เลยว่าจะต้องมีถึงหกคน
ครับ ครับเผื่อๆต้องจ้างด้วย
หกคนกว่าจะยกขึ้นหลังกระบะได้นี่มันค่อนข้างหาคนลำบากเนาะ
ครับต้องเลี้ยงน้ำเขาด้วยอีก
โอ้โหต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับเครนตัวนี้ก็มันก็อเนกประสงค์นะครับสามารถที่จะใช้งานยกอย่างตัวพวกเครื่องจักรเนาะ
ครับ
แล้วแต่ขนาดแล้วกันนะครับห้าสิบโล คนก็อาจจะยกไหวนะครับแต่ร้อยโลนี่คนคนหนึ่งก็โอ้ยกลำบากแล้วนะ
ครับแบบล่าสุดผมเห็นร้านร้านร้านตู้ลำโพงเขาซื้อเราไป อันนี้ก็อยากไปรีวิวเหมือนกันเนี่ยเพราะมันไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ร้านตู้ลำโพง
เครื่องเสียงครับเนี่ย
คันนั้น ใช่เครื่องเสียงอยู่ที่เชียงใหม่คันนั้นเห็นลูกค้าเอาไปทำรถแห่ด้วยไปยกตู้ลำโพงขึ้นหลังรถ
ครับ ครับ
มันก็ความหลากหลายในการใช้งานที่เขาเรียกว่ามันหลากหลายเนาะมันไม่จำกัดไม่มีขอบเขตไม่มีขีดจำกัดถ้าเผื่อเครนตัวนี้สามารถที่จะยกได้นะครับถามว่าไม่มีขอบเขตไปยกสินค้าที่สองตันสามตันมันยกไม่ได้นะ
ครับ
ต้องมีขอบเขตแล้วก็มีขีดจำกัดเนื่องจากขีดจำกัดตัวนี้ก็คือไม่เกินหนึ่งตันหรือเก้าร้อยแปดสิบกิโลในแม็กซิมัมตัวเครนที่มันให้ยกได้นะครับในระยะบูมเครนที่เราตั้งองศานะครับตั้งองศาเครนให้ได้แล้วก็อยู่ในเข็มที่ชี้วัดเนาะ ไอ้ตัวนี้มีทั้งดัมนะครับมีทั้งเครนมีทั้งกระเช้านะครับเป็น Toyota revo สองจุดแปด สนใจคันนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามติดต่อเราได้นะครับแล้วก็ตัวคันนี้ก็จะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับติดตั้งเครนกระบะหลังไม่ดั้มนะครับคันนี้ลูกค้าใช้งานไปแล้วเอามาเพิ่มท่อนเครนนะครับเป็นสี่ท่อนท่อนที่สี่จะเป็นตัวเมนนวลที่ดึงออกด้วยมือนะครับผม ใช่เป็นสลักล็อกนะครับผมก็คือในเรื่องของบางทีลูกค้าอาจจะยกสินค้าในที่สูงแต่ไม่ได้หนักมากก็เลยอยากจะเพิ่มความสูงในการใช้งานตัวนี้ก็เป็นเครนนะครับทาดาโน่นะครับแต่สีทำไมเป็นสี unique แปลกๆลูกค้าต้องการเราขัดไม่ได้นะครับก็จัดให้ลูกค้านะครับ
ใช้งานนานใช่ไหมตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาจะซื้อไปนานมากแล้วกันเนี่ย
ใช่ครับก็ซื้อไปน่าจะ เกือบปีแล้วมั้งคันนี้นะครับเกือบปีแล้วนะครับผมในเรื่องของการใช้งานก็ มันยังไม่ตอบโจทย์พอลูกค้าก็มาเพิ่มอุปกรณ์นะครับไปชมตัวแชมป์เลยไหม
ได้ครับ
ไฮลักแชมป์คันนี้เนาะก็หลักๆก็คือในเรื่องของการใช้งานที่ลูกค้าต้องการใช้ระบบ three in one
ครับ
three in one มีอะไรบ้างโนวา
ดัม
ดัม
เคม
มีเครน
กระเช้า
กระเช้านะครับครบจบในคันเดียว ลูกค้าบอกว่าเอออยากจะบรรทุกสินค้าไปด้วยพาดสินค้าไปบนกระบะก็ยกลงได้เผลอๆไปซ่อมไฟนะครับหรือไปตัดกิ่งไม้นะครับ ก็สามารถที่ทำได้
คันนี้คันนี้ไปไหนครับเนี่ยรอบนี้
คันนี้น่าจะออกไปโซนภาคตะวันออกนะครับไปส่งลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าสั่งซื้อที่เรามาเลยนะนี่ซื้อสดนะครับนี่คันนี้นะครับตกไปล้านกว่าบาทเลยนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับที่ลูกค้าจัดไปนี่ครับผมอยู่ล้านต้นๆนะครับจำไม่ได้ว่าล้านเท่าไหร่แต่ก็คือไม่น่าจะเกินล้านหนึ่งแสนแน่นอนนะครับสำหรับตัวสเปคนี้นะครับผมก็คือ
นี่เป็นเป็นยูนิคสีทาราโน่
เออ ไอคันนี้ก็เครนจริงๆแล้วตัวพื้นฐานของเขานะครับเป็นยี่ห้อยูนิค
ครับต้องสีแดง
ต้องเป็นสีออกชมพูแดงๆหน่อยนะครับผมแต่ลูกค้าต้องการสีเป็นทาดาโน่นะครับขัดไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับผมเราก็จัดให้นะครับผมตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆจัดให้ตามคำขอนะครับดั้มตัวนี้เป็นดั้มไฟฟ้าเอาชมหน่อยแล้วกันเนาะ ชมหน่อย
แล้วคราวนี้เรามอเตอร์มันผมผมไม่เห็นมอเตอร์มันเราไปเก็บไว้
อ่ามอเตอร์เราเก็บไว้ตัวใต้ตัวฐานเครนนะครับถ้าเผื่อเป็นรุ่นนี้เนื่องจากพื้นที่ในตัววางตัวมอเตอร์มันจะไม่ได้อยู่บนพื้นที่ pattern เดียวกันกับตัวกระบะดั้มทั่วไป ตอนลงมันจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับเป็นการเปิดแค่ ไฟไปเปิดวาล์วให้ลงเฉยๆให้น้ำมันไหลลงนะครับจะไม่มีเสียงส่วนตัวการขึ้นก็ เหมือนกับมอเตอร์ดั้มไฟฟ้าทั่วไป ที่เราติดตั้งไปนะครับ
ตัวนี้กระบอกก็ขนาดเท่ากันกับทั่วไปหรือว่าสั้นกว่าเดิมครับ
ตัวนี้ต้องสั้นกว่าเนื่องจากตัวกระบะคันนี้ทำไปแค่สองเมตรเองนะลูกค้าต้องการสั้นๆนะครับไม่ต้องการยาวนะครับ
อันนี้มันมันจะยกได้กี่ตันเป็นไงเพราะว่า
ตัวนี้เอาง่ายๆบรรทุกสินค้าถ้าเผื่อมีทรายนะครับหรือเป็นดินก็อย่างน้อยก็มี สองถึงสาม ตันได้นะครับผมนี่ กระบอกเรายกได้แน่นอนนะครับผม ส่วนตัวเครนนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ชมเบื้องต้นก่อนนะครับลงดั้มให้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครน การสตาร์ท ตัว ทำงานของเครนนะครับจะต้องสตาร์ทด้วยการเปิดสวิตช์ พี ที โอ ด้วยการที่จะให้ตัวมอเตอร์ตัวปั๊มปั่นนะครับทำงานด้วยนี่ครับสวิตช์ก็จะเป็น พี ที โอ นะครับกดแล้วก็ไฟไซเรนก็จะขึ้นนะครับผม แล้วก็การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสวิงเครน พอเราลงขาค้ำเรียบร้อยแล้วนะก่อนใช้งานอย่าลืมนะครับขาค้ำสำคัญนะครับ หลังใช้งานก็ต้องเก็บขาค้ำให้ดีนะครับ อันนี้ก็คือลงบูมเครนนะครับลงช้าลงเร็วขึ้นอยู่กับเรานะครับหลีบูมเครนแล้วจะขึ้นบูมเครน ตัวนี้ก็จะยืดออกไป ท่อนที่สามท่อนที่สี่นะครับท่อนที่สี่เป็นออโต้นะครับรุ่นนี้ ความสูงนะครับในระยะนอนบูมขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวความสูงวัดจากตัวผมนะครับขึ้นไปตัวที่ก้นกระเช้านะครับมีไม่ต่ำกว่าเกือบ เจ็ดแปด เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับรวมไปถึงหลังคาน่าจะมีเกือบสิบเมตรได้นะครับผมก็คือเอาหลักๆนะครับตัวคันนี้นะครับมันสี่ท่อนนะครับติดตั้งอยู่บนพื้นฐานตัวคัสซีรถก็จะสูงพอสมควรแหละ นะครับสำหรับการใช้งานในระดับนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานอเนกประสงค์นะครับ
ตรงนี้ต้นไม้ต้นสูงต้นหนึ่งพอดี
ครับผมก็ยกถึงนะครับผมต้นไม้ถ้าเผื่อผมวัดแล้วน่าจะมีความสูงเกือบแปดเมตรนี่ถึงแน่นอนนะครับเผลอๆสิบเมตรด้วยซ้ำนะครับนี่ในเรื่องของถ้าเผื่อคนขึ้นไปยืนอยู่นะครับแล้วมีความสูงขึ้นไปเอื้อมนะครับในการตัดหรือแต่งกิ่งหรือซ่อมไฟนะครับก็ได้นะครับผมสเปคนี้นะครับก็ยังไงแล้วก็ฝากนะครับเลยแล้วกันเนาะ เราก็พาชมไปหลายๆคันแล้วแหละนะครับก็ฝากเราด้วยนะครับกระบะดั้ม RRS นะครับแล้วก็เรามีบริการนะครับติดตั้งตัวถังกระบะดั้มนะครับมีบริการติดตั้งตัวเครนมีการอัปเกรดช่วงล่างเสริมแหนบเพลาลอยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับตกแต่ง accessory กันชนหน้านะครับหรือประดับยนต์คิ้วขอบล้อบันไดเสริมข้างนะครับหรือต้องการกระบะที่เป็นบรรทุกสันไทยกระบะคาโก้นะครับหรืออุปกรณ์ในการดัดแปลงรถนะครับทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับเดี๋ยวเราจะลิงก์ทางหน้าจอให้ยังไงก็ถูกใจ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับ RRS ดัมครับผม